สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หมอหญิงอยู่กับคนไข้นะคะ ชื่อน้องกวางนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ก็นะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะมา Live สั้นๆนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาคล้ายๆน้องกวางนะคะ ตอนนี้หมอฉีดเสร็จไปแล้วหน้าหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหมอให้ดูก่อนระหว่างรอแฟนเข้ามานะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อนหนึ่งหน้า แล้วเดี๋ยวจะบอกว่าโจทย์คืออะไรนะคะ ทำไมถึงมาฉีดแล้วฉีดตำแหน่งไหนบ้างนะคะ หมอจะให้ดูนะพี่มินี่ชี้หน่อย
จ้ะ
ฝั่งนี้นะคะ
ขอสลับ
ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ฉีดนะคะ จะเห็นว่า ใต้ตานะคะ จะดูมีร่องลึกใช่
ตรงนี้ใช่ไหม
นะคะ แล้วก็แก้มมิติของแก้มหล่นใช่หล่นลงไปอยู่ตรงนั้น แก้มหล่นลงไปอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็มีเส้นตรงมุมปากนะคะ เส้นตรงมุมปากนะ ทีนี้หลังจากที่หมอเสร็จฉีดเสร็จไปหนึ่งข้างนะคะ ลองดูนะคะ ฉีดเสร็จหนึ่งข้างฟึบ นี่นะคะ ฉีดเสร็จหนึ่งข้างนะคะ ก็จะเห็นว่าหน้าแก้มยกนะคะร่องมุมปากดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวนะหมอให้ดูทางหน้าฟึบ เห็นไหมคะ
ตรงเนี้ยค่ะจะดูแบบน้อยลงไปเลยอ่ะ
นะคะ ดูเล็กลงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เนี่ยค่ะ สิ่งที่เห็นก็คือ ตรงเนี้ยแก้มจะดูยกขึ้นนะคะ แล้วก็ใต้ตาที่หมองคล้ำก็คือดูดีขึ้น คืออาจจะด้วยแสงทำให้อาจจะเห็นตัวจริงจะเห็นชัดฝั่งนี้เห็นไหมคะ ฝั่งนี้จะเป็นแอ่งหน้าแก้มยุบเป็นร่องลึกลงไปนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าแก้มตรงนี้เรียวยกขึ้นเลยนะคะ ช่องตรงนี้จะเรียวยกขึ้นนะคะ ตรงนี้จะเป็นหน้าแบนแล้วแก้มจะหล่นลงมาอยู่ตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะทำให้ดูโทรมดูเหนื่อยดูแบบนอนไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ไม่ได้รับ
อันนี้น้องกวางแจ้งอาชีพได้ไหมคะ
เข้าได้ค่ะ
น้องกวางเป็นคุณพยาบาลนะคะ หาข้อมูลมาเยอะนี่เป็นคนไข้หมอครั้งแรกเลยนะ เดี๋ยวน้องกวางดูไปพร้อมๆกันอีกทีหนึ่งนะ นะคะ ก็จะเห็นว่า ฝั่งนี้ เห็นไหมคะ ฝั่งนี้ก็จะดูโทรมนะคะ ดูมีร่องใต้ตาใช่ไหม
อืม ค่ะ
แล้วก็มีแก้มนะคะ ที่หล่นอยู่ลงมาข้างล่าง ดูอีกฝั่งนะ เห็นไหมทุกคนปึ๊บ ดูอีกฝั่งพร้อมกัน ปึ๊บ ยกสูงขึ้นก็ได้ค่ะ โอเคไหม
ค่ะ
อีกฝั่งนะคะ ก็จะเห็นว่าหน้ายกขึ้น ใต้ตาดีขึ้น หนูรู้สึกยังไง ความรู้สึกของหนูเองให้ดูแล้วเดี๋ยวดูปุ๊บฝั่งนี้ ดูปุ๊บฝั่งนี้ลองเล่าให้แฟนเพจฟัง
ก็รู้สึกว่าคือแบบมันเหมือน คือมันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอะค่ะ
ค่ะ
มันทำให้แบบเกิดการเปรียบเทียบว่าจากเดิมคือแบบ มันดูอิดโรยจริงๆอะค่ะแต่ว่าคือหลังจากที่มันเหมือนเปรียบเทียบให้ดูว่าเอ้ยฝั่งนี้มันดีขึ้นแบบ อย่างเห็นได้ชัดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือโอเค
ค่ะ
แล้วยังไงคะแล้วหนูมาด้วยปัญหาอะไรกังวลอะไรนะที่เราคุยกันตอนแรก
คือ
เรา consult กันทางออนไลน์นะคะ
ใช่ค่ะ
เคสน้องกวางเนี่ยเป็นคุณพยาบาลบอกจังหวัดได้ไหมคะ
อ๋อ
เอาไม่เป็นไรเป็นคุณพยาบาลนะคะอยู่ในภาคเหนือนะคะอยู่ใน
ค่ะ
ค่ะ
ภาคเหนือไม่ได้อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นพื้นที่เสี่ยงนะอยู่ในจังหวัดภาคอยู่ภาคเหนือนะคะแล้วเราก็ปรึกษากันออนไลน์ consult ออนไลน์นะคะผ่านไลน์นะคะแล้วก็ตอนนั้นน้องกวางปัญหาคืออะไรนะ
อืม คือตอนนั้นคือด้วยอาชีพด้วยอะค่ะคือเราจะแบบพักไม่พออย่างเงี้ยค่ะทีนี้ใต้ตามันก็จะแบบเป็นร่องลึกเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็จะดูแบบเหนื่อยเพลียตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะให้ตรงใต้ตาหรือแบบร่องแก้มมันเกิดการเติมเต็มขึ้นมาดูหน้าไม่อิดโรยอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อือฮึ
ก็เลยเลือกที่จะมาปรับรูปหน้ากับคุณหมออย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันสามารถตอบโจทย์ได้อะค่ะเพราะว่าอย่างที่หลังจากที่ทำอะค่ะมันก็เห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนจริงๆอะค่ะถ้าหากว่าทำอีกหน้านึงก็คือแบบเปลี่ยนเป็นคนใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือฮึ
ค่ะ
แล้วอยากที่จะสดใสขึ้นหายโทรมขึ้นมีวัตถุประสงค์ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ จริงๆแล้วก็เตรียมเพื่อที่จะแบบ plan แต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแสดงความยินดีด้วยนะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะก็เลยเลือกที่จะแบบมาทำตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือซึ่งแพลนแต่งงานเดือนไหนคะ
ค่ะ มกราค่ะ
มกราหลายคนก็จะถามหมอว่าถ้าจะมาปรับรูปหน้าเนี่ยแล้วถ้าจะแต่งงานเนี่ยแนะนำว่าจะมาปรับก่อนแต่งงานเมื่อไหร่นะคะจริงๆสามารถปรับรูปหน้าก่อนแต่งงานได้หมอแนะนำประมาณ1เดือนถึง3เดือนได้เลยนะคะแล้วก็ประมาณ 3เดือนเนี่ยก็กำลังดีนะคะ
อืม อืม อืม
ถ้าสมมติมีแผนที่จะแต่งงานนะคะก็วางแผนไว้เลยดูแลตัวเองรูปหน้าตัวเองนะคะประมาณ3-4เดือนก่อนที่จะแต่งงานก็จะทำให้แบบหน้าเข้ารูปพอดีนะคะเพราะว่าหลังจากฉีดเสร็จก็จะเห็นแบบนี้นะคะแต่ถ้าพอเวลาผ่านไปผ่านไปผ่านไปเขาจะละมุนนีขึ้นกว่านี้แล้วก็จะยกขึ้นไปมากกว่านี้อีกนะคะ ทีนี้ปัญหาอันนี้คือเรารู้แล้วว่ารู้สึกว่าหน้าโทรมแล้วทีนี้สิ่งที่น้องกวางกังวลคือชี้ตัวเองเลยว่าตอนแรกอะ กังวลจุดไหนจุดที่กังวลเลย
จริงๆได้กังวลใต้ตามากค่ะ
ใต้ตา
ที่แบบใช่ค่ะแล้วก็ร่องแก้มที่แบบมันย้อยลงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ก้มหน้านะคะ เห็นไหมคะทุกคน ขอสวอปนะคะขออนุญาตนะ ดูนะคะ ดูนะคะฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้เห็นไหมคะแก้มจะเต็มขึ้นอันนี้คือฝั่งที่หมอฉีดเสร็จแล้วนะคะแก้มจะเต็มขึ้นนะคะแล้วก็ฝั่งนี้นะคะหมอยังไม่ได้ฉีดนะคะเห็นไหมคะว่า ฝั่งเนี้ยหน้ายกแก้มยกนะคะแล้วก็ดูโหนกเล็กด้วยแก้มแบบหน้าเรียว นะคะฝั่งนี้โหนกจะบานอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ โหนกจะบานอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็แก้มหล่นมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ใต้ตาเห็นไหมคะโบคล้ำนะคะตรงนี้นะคะใต้ตาโบคล้ำลงไปเลยนะคะอันนี้คือสิ่งที่กังวลซึ่งสิ่งที่กังวลก็คือตอบโจทย์ไหม
ตอบโจทย์ค่ะ
ทีนี้แต่ลักษณะการปรับรูปหน้าแบบองค์รวมอันนี้ต้องบอกเลยว่าของน้องนะคะของน้องกวางมีปัญหาเรื่องใต้ตานะคะแต่น้องกวางอ่ะยังมีปัญหาในเรื่องของคางดูภาพตรงอาจจะดูไม่ออกแต่ถ้าเห็นด้านข้างขออนุญาตนะคะ
ใช่
อันนี้ก็ยังดูไม่ค่อยออก เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะคางจะยุบลงไปโดยปกติแล้วขออนุญาตนะ
เนี่ย อืม
ด้านล่างนี่ลูก โดยปกติแล้วนะคะคางวัดจากจมูกไปจนถึงคางเห็นไหมคะเห็นไหมว่าเนี่ยค่ะด้วยจมูกโด่งเห็นไหมคะคางอ่ะหายไป
เต็มนิดนึง
ห่างจากเส้นนี้มากเกินไปนิดนึงนะคะแปลว่าอะไร แปลว่า ปกติแล้วคำว่าสวยนะคะที่เป็นระดับ world class แล้วดูสวยที่สุดเนี่ยจะต้องเป็นการสวยที่แบบธรรมชาติเมื่อไหร่ที่ผิดธรรมชาติความสวยก็จะไม่ปรากฏก็จะได้แค่ใต้ตาเต็มแต่ไม่สวยนะคะทีนี้ถามว่าแล้วจะสวยเนี่ยจะต้องทำยังไงมันจะต้องรับกันทางหน้านะคะดังนั้นเนี่ยเวลาหมอฉีดใต้ตานะคะหมอก็จะดูว่าขมับเป็นอย่างไร แก้มเป็นยังไงนะคะแล้วก็คางเป็นอย่างไรนะคะเพราะเมื่อไหร่ที่มีปัญหาใต้ตาเยอะ นะคะต้องใช้ฟิลเลอร์เยอะ
อืม
แล้วตรงนี้ตอบด้วยตรงนี้ตอบด้วย เมื่อไหร่ที่เราอยากแก้ฟิลเลอร์ใต้ตาเยอะๆเราก็ต้องใส่ฟิลเลอร์เยอะใช่ไหมคะแล้วเมื่อไหร่ที่เราใส่ฟิลเลอร์ตรงนี้เยอะใต้ตาดีขึ้นแน่นอนค่ะแต่ จะทำให้เหมือนอูมอยู่ตรงนี้เพราะตรงนี้ตอบ ตรงนี้ยุบนะคะอันนี้คือศาสตร์ของการปรับรูปหน้าแบบองค์รวมดังนั้นเนี่ยการที่คนเราจะสวยมันไม่ได้สวยเฉพาะจุดจะต้องสวยทั้งหมดนะคะสวยทั้งหมดและโจทย์ของน้องคือกังวลตรงนี้นะคะกังวลตรงนี้นะคะ และตรงเนี้ยที่กังวลทำให้หน้าดูโทรม และเมื่อไหร่ที่หน้าดูโทรมความสวยก็จะ drop ลง ดังนั้นเราก็แก้ปัญหาโดยการ แก้ตรงนี้แหละแล้วก็แก้ภาพรวมให้ตรงนี้เต็มขึ้นแหละแต่ต้องบรรลุวัตถุประสงค์ก็คือจะต้องหายโทรมจะต้องดูสดใสขึ้นและที่สำคัญคือจะต้องดูสวยขึ้นและเด็กลงนะคะอันนี้คือปกติเวลาที่หมอปรับรูปหน้าแบบองค์รวมก็คือจะปรับแบบนี้นะคะซึ่งวันนี้โชคดีนะคะที่น้องกวางอ่ะได้มีฟิลเลอร์วันนี้เรา plan การฉีดทั้งหมด7หลอดนะคะ7 cc นะคะ7 cc นะคะซึ่ง พอฉีดฟิลเลอร์7 cc เนี่ยก็จะมีโมเลกุลเล็กโมเลกุลกลางโมเลกุลใหญ่ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าเวลาหมอวางฟิลเลอร์หมอจะวางในจุดเดียวกันเนี่ยหมอจะวางแต่ละชั้นผิวไม่เหมือนกัน แล้วแต่ละชั้นผิวที่วางขึ้นอยู่กับผิวคนไข้หมอจะต้องใช้ฟิลเลอร์ที่มีลักษณะที่เหมาะกับผิวชั้นนั้นๆเช่นวันนี้หมอวางบริเวณหน้าแก้มใต้ตา หมอใช้ฟิลเลอร์3รุ่น ใช้ฟิลเลอร์3รุ่นเพื่อให้ได้ผลลัพธ์แบบนี้นะคะดังนั้นเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่าโชคดีที่วันนี้มีฟิลเลอร์ที่ หลากหลายที่ทำให้สามารถเลือกฉีดได้ตอบโจทย์กับปัญหาของผิวชั้นนั้นๆผลลัพธ์ก็เลยออกมาค่อนข้างชัดเจนนะคะแล้วทีนี้อื่นๆที่ได้ไม่ใช่แค่ใต้ตาเต็มนะคะเมื่อกี้ขอก้มอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับคนที่กำลังเพิ่งเข้ามามองกล้องนะ จะเห็นว่าหลายคนจะกลัวว่าฉีดฟิลเลอร์ตั้ง7หลอดน่าจะใหญ่ไหมหมอบอกเลยว่าไม่ใหญ่ เมื่อกี้คุยกับน้องกวางแล้วด้วยน่าจะเล็กลงนะน่าจะเล็กลงแต่มันขึ้นอยู่กับการวางฟิลเลอร์ด้วยนะคะน่าจะเล็กลงเห็นไหม
เล็กลง เล็กลง
แก้มจะยกน่าจะเล็กโหนกเนี่ยคนที่มีกังวลว่าโหนกใหญ่ฟิลเลอร์ปรับได้นะฟิลเลอร์ปรับให้โหนกเล็กได้โดยที่ไม่ต้องไปทุบโหนกนะคะเห็นไหมคะฝั่งนี้หน้าบานโหนกอยู่ตรงนี้ แต่แก้มอยู่ข้างล่าง ตรงนี้ยุบกลายเป็นใต้ตา นะคะพอเราเข้าใจโครงสร้างชั้นผิวเราวางฟิลเลอร์ให้โดนจุดนะคะที่เป็นปัญหาจริงๆเนี่ยก็เกมลงนะ นะคะอีกปัญหาหนึ่งนะที่น้องกวางกังวลก็คือว่าเวลายิ้มเป็นยังไงคะ น้องกวางบอกว่าเห็นไหมทุกคน เวลายิ้มเนี่ย ริม หลิบหรือว่าริมฝีปากด้านบนเล็กลงลองไม่ยิ้มสิ
ไม่ยิ้ม
ยิ้มสิคะ นะเล็กลงพอตรงนี้เล็กลงมันจะทำให้สัดส่วนด้านบนดูอิ่มเกินไป
อืม
คือโดยปกติแล้วการที่หน้าจะสวยตรงนี้จะต้องพุ่งนิดนึง ลองยิ้มสิคะเนี่ยหายไป ถ้ายิ้มแล้วตรงนี้เจอขึ้นมานิดนึงพุ่งขึ้นมานิดนึงอะค่ะก็จะทำให้หน้าสวย สวยขึ้นหวานขึ้นดึงดูดมากขึ้นนะคะ เราจะฉีดวันนี้ที่หมอฉีดตำแหน่งไหนบ้างหมอฉีดกระจายทั่วหน้าตามปัญหาของชั้นผิวแต่ละคนเราจะฉีดไม่เหมือนกันบางคนฉีดตำแหน่งเหมือนกันเลยแต่ใช้ฟิลเลอร์คนละรุ่น ใช้ปริมาณไม่เท่ากันลึกตื้นไม่เท่ากันนะคะอันนี้คือขึ้นอยู่กับปัญหาของคนไข้คนนั้นๆนะคะอย่างวันนี้ที่หมอฉีดไปก็คือหมอฉีดลิปบริเวณขมับนะคะฉีดลิปบริเวณขมับเพื่อให้เปลือกตาเปิดนะคะแล้วก็ยกทั้งหมดขึ้นไปนะคะแล้วหมอก็ฉีดยกแถวนี้นะคะยกแถวนี้นะคะซึ่งบางคนอาจจะเห็นหมอฉีดตรงนี้บางคนตกใจคุณหมอโหนกหนูจะใหญ่ไหมไม่หมอฉีดเพื่อให้กล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่แบบค้ำหน้าที่เขาใช้ในการผ่าตัดดึงหน้าถูกยกขึ้นไป ตอนนี้สารเติมเต็มค่ะถ้าเราเข้าใจเราจะสามารถนำมา ใช้เทคนิคพิเศษในการคลายกล้ามเนื้อในการยกกระชับได้นะคะฉีดตรงนี้แล้วก็ฉีดแก้มเห็นไหมการฉีดแก้มไม่ได้แปลว่าแก้มจะต้องใหญ่ขึ้นนะคะแต่เราฉีดเพื่อยกแก้มขึ้นนะคะก็จะทำให้ตรงนี้ดูเล็กลงนะคะดูเล็กลงนะแล้วก็มาเติมแถวนี้นะคะมาเติมแถวนี้นะคะเพราะว่าคางเนี่ยจริงๆหน้าของน้องกวางสองข้างไม่เท่ากันนะคะซึ่งหมอก็บอกไปเลยว่าไม่ต้องไปสนใจเพราะความไม่เท่ากันเนี้ยไม่ได้ทำให้เราไม่สวยความไม่เท่ากันไม่ได้ทำให้เราดูมีอายุดูโทรมดังนั้นความไม่เท่ากันเจอในมนุษย์ทุกคนดาราที่สวยที่สุดก็ไม่เท่ากันดังนั้นไม่ต้องแก้ไขนะคะให้แก้ภาพรวม นะคะแล้วก็เติม lifting บริเวณฐานจมูกนะคะอันนี้คือเป็นจุดที่แบบลิฟต์โครงสร้างหน้าขึ้นมาทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็เก็บงานนะคะอันนี้ก็คือแล้วบริเวณปากเดี๋ยวหมอก็จะเติมปากตอนนี้ยังไม่ได้เติมนะเดี๋ยวจะเติมปากเพื่อให้การยิ้มเนี่ยเป็นการยิ้มที่สวยขึ้นริมฝีปากด้านบนอิ่มกว่านี้ยิ้มอีกครั้งนะคะ เห็นไหมคะเวลายิ้มปากจมหายไปเลยนะคะแต่ถามว่าต้องบอกว่าการยิ้มแล้วปากจมหายฟิลเลอร์จะช่วยได้ระดับหนึ่งเท่านั้นอาจจะไม่ได้ช่วยได้ทั้งหมดนะคะหมอจะใช้เทคนิคการฉีดตรงบริเวณปากให้กล้ามเนื้อที่งุ้มลงมาเนี่ยคลายตัวนะคะปากก็จะอิ่มขึ้นนะคะแต่อย่างไรก็ตามผลลัพธ์จะดีขึ้นระดับหนึ่งแต่หมอจะบอกเลยว่าเวลาที่คนเราดีขึ้นถึงดีขึ้นระดับหนึ่งแต่ถ้าระดับหนึ่งจุดละเล็กจุดละหน่อยจุดละเล็กจุดละหน่อยมันจะทำให้หน้าทั้งหน้าเราดีขึ้นเยอะเลยมันจะดีกว่าการดีขึ้นจุดเดียวมหาศาลแล้วอีกจุดไม่ไปด้วยกันอันนั้นน่ะมันจะทำให้หน้าเราดูไม่สวยเพราะว่ามิติมันผิดธรรมชาตินะคะโอเคเดี๋ยวขอทักทายสวัสดีคุณเวนิกาค่ะสวัสดีคุณทิวากรวิเคราะห์เลิศมากค่ะเยี่ยมมากเลยค่ะคุณหมอหญิงขอบคุณค่ะ คุณกุสุมาสวัสดีค่ะ โอเค
คุณติ๊กรู้โรครู้นะคะ แล้วก็คุณ
คุณติ๊กสวัสดีค่ะ
วีวีฟีฟีค่ะ
โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะหลายๆคนที่กำลังมองหาการปรับรูปหน้านะคะโดยที่แบบไม่ต้องผ่าตัดเลยนะคะแล้วก็ไม่ต้องพักฟื้นนะคะอย่างที่เห็นเนี่ยหน้ายกเรียวแล้วก็ใช้หน้าได้เลยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกช้อยหนึ่งนะคะอ่ะทีนี้ถามน้องกวางหน่อย
ค่ะ
เชื่อว่าน้องกวางเนี่ยเป็นคุณพยาบาล คุณพยาบาลกับคุณหมอจริงๆที่เนี่ยเรามีคนไข้ที่เป็นพยาบาลกับหมอค่อนข้างเยอะมากบุคลากรทางการแพทย์คือ
เยอะมาก
เยอะมากนะคะ
เกินครึ่งเกินครึ่งของเชียงใหม่อะถ้าพูด
หมอ คือ บุคลากรทางการแพทย์มาที่นี่กันเยอะมาก ชื่อว่าหาข้อมูลเยอะมากถูกไหม
ก็ระดับหนึ่งค่ะเยอะ
เรา <laughs> ลองเล่าอันนี้คือก็ยังไม่ได้คุยกันมาก่อนนะว่าหาข้อมูลยังไงอยากรู้เหมือนกันว่าลองเล่าให้แฟนเพจที่หมอหญิงที่ทางบ้านฟังหน่อยว่าแบบก่อนที่จะตัดสินใจมาทำที่นี่ หาข้อมูลอะไรมาบ้าง
คือจริงๆแล้วอะค่ะการทำฟิลเลอร์มันสำคัญมากเพราะว่าจริงๆคือแบบพูดไม่ค่อยถนัดเลยค่ะ
ยังค่ะ
คือว่าจริงๆแล้วอะค่ะคือเคยไปดูข้อมูลนะคะการฉีดฟิลเลอร์บางคนแบบฉีดเป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือด้วยประสบการณ์ของคุณหมอด้วยหรือด้วยแบบ ประสบการณ์หรือความชำนาญด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ก็เกิดการรีวิวว่าจะทำยังไงให้แบบมันดูฉีดแล้วมีเป็นธรรมชาติ ฟิลเลอร์ไม่เป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ก็เลยมาเห็นในเพจคุณหมอหญิงนะคะจริงๆแล้วก็ดูจากโซเชียลด้วยแล้วก็ได้ยินได้ฟังจากวิทยุอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนที่มา
อือหือ
อืม
เชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ลองเข้าไปดูอะค่ะแล้วก็เห็นจากรีวิวอะค่ะก็รู้สึกว่าที่นี่ก็คือฉีดเป็นธรรมชาติมากแล้วเห็นตอนแรกไม่เข้าใจว่าการฉีดองค์รวมคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอได้รู้ก็คือมันเป็นการปรับองค์ประกอบทางรูปหน้าโดยเราที่จะไม่ได้สวยโดดซะทีเดียวหรือว่าหน้าเราจะแบบไม่พุ่งแค่ตรงแก้มนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอจะพยายามปรับให้
อืม
ทั้งหน้ากลมกลืน
ให้รับกับคุณหน้า
ให้เข้ากับเราแล้วก็สวยอะค่ะ
ซึ่งหมอบอกฟันธงและยืนยันพูดแบบเหมือนอวยตัวเอง ว่าการปรับแบบนี้จะสวยมากกว่าการพุ่งเฉพาะจุด เพราะความสวยคือการสวยทั้งหน้า
ใช่
ไม่มีใครมามองเราเฉพาะจุดว่ามินนี่สวยจังเลยเพราะมินนี่ใต้ตาเต็ม
หน้า หน้า
no ไม่มี
พ่อนี่อ้วนไม่ใช
ไม่มีความสวยคือทั้งหน้าถูกไหมคะ
่
เราไม่เคยมองใครเฉพาะจุด แต่เรามองภาพรวม
ใช่ค่ะ
ดังนั้นอย่างเวลาที่หมอฉีดฟิลเลอร์ปรับรูปหน้าให้คนไข้หมอจะมีสองตา
อือฮึ
ตาหนึ่งคือหมอจะมองแบบมนุษย์ธรรมดา มองภาพรวมอีกตาหนึ่งของหมอหมอจะมองเฉพาะจุด นะคะ อันนี้คือตาหมอจะมีสองตาในการมองคนไข้เพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาแบบเป๊ะที่สุด แล้วเชื่อไหมคะทุกคนว่าเวลาที่หมอวางฟิลเลอร์เนี่ย เชื่อไหมว่าหมอปักเข็มลงไปตรงนี้ ถ้าหมอเอียงเข็มนิดเดียว ผลลัพธ์ต่างเลย ถ้าหมอใส่ฟิลเลอร์น้อยไปนิดนึง หรือมากไปนิดนึง ผลลัพธ์ต่างกันเลย ทั้งที่ปักเข็มจุดเดียวกันนี่แหละ แล้วแต่ละคนไม่เหมือนกันเลย ไม่มี pattern ที่ชัดเจน เพราะว่ามนุษย์นะคะร่างกายมนุษย์ขนาดเส้นเลือดมันมีเส้นเลือดเหมือนกันอะแต่เวลามันคดเคี้ยวอะมันไม่เหมือนกัน อันนี้คือมนุษย์มนุษย์ไม่ใช่หุ่นยนต์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความรู้สึกปลายเข็มของหมอเนี่ยอันนี้คือสำคัญมากว่าปลายเข็มหมออยู่ไหนและควรจะวางยังไงดี แทบจะวางจุดต่อจุดนะคะ หลายคนที่เคยฉีดฟิลเลอร์กับหมอจะรู้ว่า เวลาหมอฉีดฟิลเลอร์เนี่ยเหมือนหมอจมไปอยู่กับคนไข้ละลายตัวเองไปอยู่กับตรงนี้นะคะ โอเค ตื่นเต้นมากค่ะ คุณหมอฝีมือเยี่ยมเลยครับขอบคุณค่ะ
คุณที่ คุณที่ ใช
สวย่ปัง ขอบคุณค่ะ มีคำถามอะไรอีกปึ๊บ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 ไปมาหมดแล้ว
ออยขอฝากอีกนิดได้ไหม
ได้เลยดีจ้ะ
ได้
คือบางคนอาจจะคิดว่าการฉีดฟิลเลอร์นี่คือมันเจ็บหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ คือตอนแรกตัวเองก็รู้สึกกังวล
อืม
แล้วพอเราโปะยาชา ก็คิดว่ายาชานี้จะเพียงพอหรือเปล่า และเข็มที่มาแทงที่หน้าเราอ่ะ มันจะเจ็บไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
แต่ว่าจริงๆแล้วความรู้สึกก็คือเราบางทีเราอาจจะกลัวไปเอง แต่ว่าทำจริงๆเราไม่รู้สึกเจ็บเลยค่ะ มันอาจจะได้แบบกิ๊กๆนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แบบไม่เจ็บเลยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครสนใจมาทำได้แล้วจะไม่ผิดหวังค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
โอเค ใครมีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ได้เลยนะคะสำหรับคนที่จะเข้ามาฟังทีหลังนะคะ
ค่ะ
วันนี้งั้นเดี๋ยวหมอขอฉีดหน้าน้องกวางกันต่อเลยนะคะ
วินนี่ขอฝากเดี๋ยวตอนประมาณ6
อ๋อได้
โมงนะคะจะมี Live สดนะคะขายโปรโมชั่นอันนี้นี่กับพี่ยูจะจัดโปรโมชั่น
หมอทำอะไร
9.9 อีกรอบนึงนะคะแต่เป็นราคาพิเศษแน่นอนค่ะคุณหมอ
ค่ะ
ใช่เดี๋ยวฝากติดตามในตอน6
ได้เลย
โมงเย็นนะคะเดี๋ยววันนี้ตอนนี้เดี๋ยวเรา ไปก่อนดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ